ในวันนี้นั้นผมจะมาสร้างฉาก Skibidi Toilet ขึ้นมาในเกม Garry's Mod หน้าตามันจะมาเป็นยังไงกันเนี่ย ทุกคนก็อย่าลืมให้กำลังใจผมโดยการกระทืบไลค์ด้วยนะครับผม หรือคิดว่าเหมือนหรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ โจ bro กราบสวัสดีเราอ่าด้อมโถขี้ทุกคนกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเอง scientist toilet ที่ตายไปแล้วในตอนที่เจ็ดสิบเหรอ ก็ในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำของจริง vs ในเกม part ที่ สิบสอง เว้ยคนดู ก่อนเราจะไปเนี่ย ผมมี mod มาให้ดูเว้ย เจ้าเอ่อกลิชคิโตะคุงของเรานะครับ มีมาแล้วนะครับคนดูนี่เว้ยเห็นไหม Glitch
Glitch device.
Device นะครับผมเสกให้ดูเป็นไงเท่ไหมเหมือนในซีรีส์มากเลยนะเว้ย คนดูเห็นปะผมเหมือนว่ามันจะเร็วนะเดี๋ยวผมลองเสก Skibidi ให้ลอง test สักตัวไป Skibidi toilet อ่า Skibidi ธรรมดานะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะหยิบเป็นเอ่ออุปกรณ์สิ่งล่าง นี่ รอดูเลยนะนี่แบบว่า โอ้โห โคตรไวนะครับ แบบซิ่งจัดอะกดที่ขวาเป็นการแบบพุ่งพุ่งไวอะดูดิ โอ้โห ไวโคตรมันมันกดมันกดค้างได้เลยนะเว้ย คนดูแบบ The Flash อะโอเค เดี๋ยวผมลองออกจากร่างมาแล้วให้มันลองสู้กันเองดีกว่าเว้ย ไปไหนลองดูซิว่าจะเป็นยังไงนะ ไปเลยครับน้อง เฮ้ยมันยิงออกมา โอ้โห ยิงชักโครกออกมานะเนี่ย แล้ว Skibidi อ๋อนอนตายคว่ำหน้า ผมก็นึกว่ามันกลายเป็นโถฉี่เหรอหรืออะไรเงี้ยตอนแรกผมก็ตกใจไป มันต้องลองแบบตัวถึกๆหน่อย เอาตัวอะไรดีวะ เอ่อเนี่ย เอาเว้ย เอาเว้ยอันนี้ สูสีก็บ้าแล้วแม่งยิงทีเดียวตายเลย ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้เว้ยนี่อันนี้เป็น Skibidi แบบตัวใหญ่ขึ้นมากว่าเดิมนิดหน่อยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไหวไหมไปเลยดูโลด เห็นปะโคตรไว บอกเลยว่าเหมือนในซีรีส์จัดๆเลยนะครับคนดู และคือแบบว่าผมมาแบบเนี้ยทุกคนก็ต้องสงสัยว่า เอ๊ะ พี่เอามาโชว์ทำไมวะ วันนี้เนี่ยผมจะมาทำตอนที่ part ที่เท่าไหร่ผมลืม จะมาทำเป็นรีเมคตอนที่ หกสิบเจ็ด part สองแทนนะครับคนดูนะ ก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับ part นี้อาจจะมีแค่ตอนเดียว แล้วก็เป็นตอนที่ผมเลือกมาอีกตอนนึงเท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่ามันจะเป็นตอนอะไรกันนะ ไป ก็ในคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกระทืบไลค์ถึง หนึ่งพัน ไลค์นะเว้ยคนดู ก็แบบเออเป็นกำลังใจให้พี่สุดหล่อคนเนี้ยหล่อสุดใน Skibidi Toilet แล้วอ่ะเป็นไงฮะ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่ผมจะมารีเมคกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นตอนที่เท่าไหร่นะ part ที่ผมจะมารีเมคนะเนี่ยคนดูก็จะเป็น Skibidi ตอนที่ หกสิบเจ็ด part สองนะเว้ย ผมเคยทำ part นี้ไปแล้วนะครับ ใน Skibidi ของจริง vs ในเกมของผม part ที่น่าจะเป็น part part ที่ ห้า ครับ part ที่ ห้า ใช่ part ที่ ห้า นะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีเมคมันให้แบบโคตรเหมือนนะผมมาเลยว่าเหมือนสุดในประเทศไทยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะ เพราะว่าในคลิปที่แล้วนะเนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะแบบลวกอะเออโคตรลวกนะครับตัวละครแบบ map ก็คือ map ฉากเขียว Minecraft นะครับคุณดูนะ Speaker Man ยังเป็น Speaker Man ปลอมอยู่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงกันนะ Cameraman เลื่อย สู้กับเอ่อ Scientist นะครับ แล้วก็เป็น Speaker Man ร่างอัปเกรดนะ สู้กันโหดแบบดูเดือดเลือดพล่านนะเลือดสาดอะเห็นไหมแล้วก็จะมีคิริโตะคุงด้วยนะเนี่ยตอนนั้นเนี่ยผมไม่ได้ใส่คิริโตะมาเพราะว่ามันไม่มี mod นะ ก็ตอนนี้มี mod แล้วก็เดี๋ยวมาใส่ให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ Let's go bro ใน map นั้นเองนะครับผมก็จะใช้เป็น map มืดนะนี่โลพีแรมเพจของเราไม่ใช่แรมเพจเลยรูทเมิดแรมเพจมัน map ไหน อาร์ พี Root Merge ของเรานะก็เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแบบว่า map มันก็จะมืดๆหน่อยนะครับมันอาจจะไม่ได้เหมือนแค่นั้นนะใน map นะครับตัวละครตัวแรกที่จะมีนั้นเนี่ยก็จะเป็น Scientist นะครับซึ่ง Scientist เนี่ยตอนนี้คือมีตัวใหม่มาเยอะมากนี่เลยมันจะมีเป็น Scientist Jaw นะครับแต่ว่าผมอาจจะยังไม่ใช้ตัวนี้นะผมอาจจะใช้เป็น Scientist ปกติก่อนมันจะเป็นร่างนี้เลยครับโอ้โหโคตรเหมือนนะคนดูดิเหมือนมากเลยนะจากตอนแรกที่เราเคยเอามาใช้ในคลิปนั้นนะครับผมบอกเลยว่าตอนนั้นนี่คือเรียกว่าหุ่นกระป๋องนะครับนะแล้วก็จะเป็น G-Man นะครับ G-Man กระบอกปืนสามอันมันมันไม่ใช่เชิงสามอันนะครับคนดูแต่ว่ามันจะเป็น G-Man ที่แบบว่าเออปืนหลายกระบอกหน่อยอ่ะเออแล้วก็จะเป็น Glitch Toilet ของเรา Glitch Bunker Cameraman นี่อ้าวกูพิมพ์อะไรของกูเนี่ยนี่เลยคนดูแล้วก็จะเป็น Cameraman แขนเลื่อย Cameraman แขนเลื่อย Cameraman นี่เหรอ ไม่ใช่นี่ตัวอะไรเนี่ยมีนี่มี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 โอเคไหมแล้วก็จะเป็น Speaker Man upgrade นี่คนดูโคตรเหมือนนะครับทุกคนคิดว่าจะเป็นยังไงเนี่ยก็อย่าลืมเม้นใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่าว่าในฉากนี้เนี่ยจะแตกต่างจากครั้งแรกได้ไหมเราไปเริ่มกันเลยนะครับทุกคนสาม สอง หนึ่ง โอ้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 เอาอยู่นะเออเอาอยู่เอาอยู่ G-Man ตายแล้วนะครับตอนนี้ลุมด็อกเตอร์ตัวเดียวด็อกเตอร์ทำอะไรครับ Speaker Man ตายโอ้ตายหมดเลยว่ะเดี๋ยวด็อกเตอร์ด็อกเตอร์หมุนตัวนะครับลำลำลำเต็งเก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 อ่ะใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งข้างนะอย่าเพิ่งข้างนะช่วยด็อกเตอร์ก่อนเออหายข้างแล้วนี่ซึ่งบอกเลยว่าเหมือนในซีรีส์เหมือนเดิมนะครับ G-Man ก็ยังเป็นตัวกระจอกเหมือนเดิมนะครับฉากนี้ก็ตรงตามซีรีส์นะแพ้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปดู part ต่อไปของเรากันเลยซึ่ง part ต่อไปเป็น part สุดท้ายนะครับใน อี พี นี้เนี่ยผมทำแค่สองตอนนะตอนที่ยังไม่ทำก็คือมันยังไม่มี mod ก็เลยต้องหยิบเป็นตอนเดียวมาก่อนนะเข้าใจพี่ด้วยเด้ออย่าเพิ่งงอนกันนะไปดูตอนต่อไปกันเลยนะครับซึ่งตอนสุดท้ายที่เราจะมาทำกันในวันนี้เนี่ยก็จะเป็น Skibidi Toilet เจ็ดสิบ part สามเว้ยซึ่งใน part นี้เนี่ยเอ่อตรงช่วงแรกผมอาจจะไม่ได้ทำนะครับมันเหมือนว่าพวก Cameraman เนี่ยเอาตัวรอดจาก Skibidi ที่โผล่เข้ามาเฉยๆผมเลยไม่ได้ใส่เข้ามานะผมจะมาเริ่มตอนที่สู้กับเจ้า Scientist กันเลยนะครับผมเนี่ยทุกคนผมจะบอกอะไรให้นะครับจำ Scientist ตอนนี้เอาไว้ผมบอกเลยจำ Scientist ตอนนี้เอาไว้เพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าไปในเกม Garry's Mod แล้วเนี่ยคุณอาจจะจำเจ้า Scientist ตัวนี้ไม่ได้อีกเลย อ่ะโอเคก็จะเป็นฉากสู้ปกตินะครับที่เราเคยดูกันแล้วทุกคนก็น่าจะเคยดูกันแล้วนะครับผมอาจจะไม่ได้อธิบายรายละเอียดอะไรมากเพราะว่าตอนนี้แม่งปาไปแล้วหกนาทีเนี่ยคือบ้านแตกสาแรกขาดหมดนะครับสู้ไม่ได้แล้วหนีหนีโอ้ไปเจอไททันนะครับคือจากหน้าตายิ้มยิ้มอยู่นี่คือกลายเป็น Mister Incredible หน้าบึ้งเรียบร้อยตายโหงผมอาจจะทำถึงตอนที่มันหนีนะอาจจะไม่ได้ใส่เป็นพวก Speaker Man หรือพวกไททันเข้ามานะครับเพราะว่ารู้เลยว่าใส่มานี่ Scientist น่าจะไม่ได้ทำอะไรนะครับน่าจะตายก่อนโอเคนะครับนะซึ่ง map ใน อี พี นี้เนี่ยนะครับคนดูผมใช้เวลาในการตามล่า map ที่มันใกล้เคียงที่สุดมานานมากแล้วนะเว้ยแต่คือรู้อะไรไหมไม่มี <laughs> ผมไม่รู้ว่าคุณดาฟักบูมเนี่ยเขาไปเอา map อะไรมานะครับหรือว่าเขาทำขึ้นมาเองอันนี้ก็ไม่ทราบนะผมอาจจะต้องเอา map แบบว่ามันเน้นๆใกล้เคียงครับส่วนใหญ่นะนี่แล้วกันนะคนดูผมอาจจะใช้เป็น map นี้นะครับซึ่งอาจจะไม่ได้เหมือนเท่าไหร่นะก็เดี๋ยวลองดูดีกว่าว่าถ้าผมเอามาสู้กับ Scientist เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมดาวน์โหลดเลยตรงนี้เลยนะครับที่เราอาจจะมาทำเออให้มันสู้กันนะตัวละครแรกที่เราสามารถเห็นได้ชัดเลยนะครับก็คือ scientist toilet ผมบอกให้ทุกคนจำ scientist ไว้ใช่ไหมเองดูนี่แล้วเองจะผวา scientist toilet จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเองจำหน้า scientist ตัวนี้ไว้นะเว้ยเดี๋ยวผมจะลองเสกให้ดูดูเฮ้ยมึงคนละตัวเลยเปล่าวะหรือมันใช้ฟิลเตอร์ลดฟิลเตอร์เธอครับอ่ะเพราะว่าเธออ่ะไม่เหมือนรูปจริงอ่ะเข้าใจไหม <laughs> ประมาณนั้นเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูอันนี้เว้ยคือเองดูอันเนี้ยยังเหมือนกับอันล่าสุดมากกว่าเลยนะแบบเสกมายังมีคงมีควันอ่ะแต่ตัวนี้คือไม่มีเลยอ่ะแต่ว่าเลือดมันเยอะกว่านะครับอันนี้เลือดแค่สองแสนเองแต่ว่าเลือดหกแสนนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับได้อยู่เพราะว่ามันมีขาแมงมุมที่ค่อนข้างจะน่ากลัวโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับตัวละครหลักของเราเนี่ยที่มาต่อสู้นะครับก็จะเป็นเจ้าคามิล่าแมนปังเกอร์นะครับจะเป็นคิริโตะคุงของเราเองนั่นแหละนะครับนะคิริโตะเวอร์ชั่นไม้ดูดซ่วมอันเดียวนะครับจะเป็นอันนี้เลยไม้ดูดซ่วมเนี่ยอาจจะไม่ได้มีแหลมๆนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่มีนะต่อไปก็จะเป็น Dark Speaker Man ของเราที่ค่อนข้างจะดูปวกเปียกนิดนึงนะดูดิดู Dark Speaker Man What the hell นี่มันใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่าวะเนี่ยผมนึกว่าเอา เจ บี แอล มาสวมหัวนะครับอย่างนั้นก็ยังมีอ่ะแล้วก็จะมีตัวละครที่โผล่เข้ามาช่วยเราก็จะเป็น Large tv man นะผมจะบอกว่า Large tv man เนี่ยยังไม่มีเป็น Large tv man ร่างลำโพงนะครับผมอาจจะใช้เป็น Large tv man ปกติไปก่อนซึ่งก็น่าจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากนะน่าจะเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับแค่ไม่มีลำโพงตรงข้างหลังตรงนี้เฉยๆแล้วก็ตัวต่อมาจะเป็น Cameraman ถือปืนนะครับประมาณสี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคค่อนข้างที่จะดีอยู่นะฉากนี้นะครับแล้วก็คือสามสาวเลยนะจะเป็น ที วี Speaker แล้วก็ Camera เป็น Woman หมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเสกกันเลยปึ๊บอ่าฮะ Speaker Woman เป็นไงโคตรไม่เหมือนเลย Speaker Woman ฉันคือเองอะเหมือน Dark Speaker Man มากกว่า Dark Speaker Man อีกนะงงคนดูงงนะคืออะไรวะแล้วก็ตัวสุดท้ายของเราเนี่ยก็จะเป็นเจ้า Large Cameraman นะครับ Large Cameraman เนี่ยมันยังไม่มี mod เจ้า Large Cameraman ที่ถือปืนเลเซอร์เลยนะครับคนดูมันยังมีแค่ตัวนี้อย่างเดียวนะครับคนดูผมต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะก็เลยอาจจะต้องใช้เป็น Cameraman ถือปืนกระบอกคู่ไปนะส่วนเจ้าเอ่อ scientist toilet ร่าง robot ไม่ต้องพูดถึงนะครับไม่มีนะครับคือ อี พี นี้เนี่ยไม่มีสักตัวนะครับนะคนดูคือกดออกคลิปแล้วเพราะไม่มีอะไรสักอย่างคือเนี่ยตัวใหญ่ที่แบบไม่ได้ใหญ่เวอร์วังก็จะมีแค่เจ้าหมอเนี่ยแล้วคนดูดูดิคือแบบว่ามันมันไม่ใช่อ่ะมันบอดไส้อ่ะเองดูปืนมันดิจากที่ในซีรีส์ยิง Dark Speaker Man ตายนะครับอันนี้อาจจะยิงแล้วคือโลกแตกเลยนะดูจากปืนแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าฉากนี้เนี่ยจะเหมือนกับในซีรีส์แค่ไหนนะครับจะชนะหรือจะแพ้หรือเปล่าไปเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า สาม สอง หนึ่ง let's go โอ้เวอร์ เวอร์ตายแล้ว ไม่ต้องทำอะไรตายหมด ผมดูหน่อยดิมีตัวไหนเลือดลดบ้างไหมมีเลือดลดตัวเดียวที่เหลือนี่คือยังเลือดเต็มหลอดทุกคนนะแล้วก็มีหมอนั่นนี่บั๊กอยู่ผมดึงมาก่อนผมขอลองอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมมันมีเจ้าหมอเนี่ยที่ผมอยากจะลองให้มันโดนกระทืบแทนเป็นร่างมีควัน oh my god อันนี้จะเป็น scientist version ตอนที่มันสร้าง Parasite Toilet ขึ้นมาตอนแรกนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยมันจะโหดกว่าหรือเปล่าสาม สอง หนึ่งดูได้ เอาแล้วนะครับเฮ้ยเจ้าหมอนี่ดูเหมือนจะถึกกว่าตัวที่แล้วหรือเปล่าวะเนี่ย เอาแล้วเว้ยอุ้ยตายหมดแล้วทุกคนตอนนี้ตายหมดแล้วนะครับถ้าเป็นเจ้าหมอนี่เอาเหลือเหลือตัวนึงเหลือตัวนึงอืม โอ้ยิงกลับไปแล้วนะครับ เรียบร้อยตายเกลี้ยงไม่เหลือรอดสักตัวเฮ้ยโหดกว่าร่างใหม่เฉยเลยนะครับอันนี้จะเป็น scientist ร่างเก่าอยู่เลยนะผมจำได้ซึ่งในวิดีโอนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับคนดูผมบอกเลยว่า อี พี นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสั้นนะถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะอย่าด่ากูเด้อกูพยายามทำให้พวกเองดูนะครับแต่มันได้แค่นี้จริงๆก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับนะโอเคเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเจอกันใหม่สุดหล่อ